สิ่งที่จะเป็นคลังข้อมูลให้ทุกพวกเรานั้นสามารถแปลบทความได้ถูกต้องก็คือส่วนที่เราเรียกว่าคำศัพท์นั่นเองอ่าเปิดมาดูคำศัพท์เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขยายนิดนึงก่อนนะ เรามาดูในส่วนของคำศัพท์ก่อน มีคำที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ accident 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 แปลว่าอุบัติเหตุนะคะ เป็นคำนามนะคะ something bad นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เลวร้าย which happens that is not expected or intended and which causes injury or damage เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้คาดหมายนะคะ is not expected ไม่ได้คาดหมายแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจ or intended and which causes injury or damage และที่สำคัญก็คือมันก่อให้เกิดความเสียหายและก็การบาดเจ็บ คำที่สอง achieve achieve แปลว่า ประสบความสำเร็จนะคะ มีความหมายเท่ากับ to succeed นะคะคำต่อมาคำที่สามค่ะ blind blind แปลว่าตาบอดนะคะ เป็นคุณศัพท์นะคะ not able to see ไม่สามารถมองเห็นได้คำต่อมา calm calm คำนี้จะไม่อ่านว่าคลามนะคะ อ่านว่า calm ไม่ออกเสียงตัว L ดังนั้นจะออกเสียงว่า calm แปลว่าสงบนะคะ ก็คือ relax นะคะ not worry นะคะ ผ่อนคลายแล้วก็ไม่กังวลนะคะ not frightened or not excited ไม่กังวล ไม่ตื่นกลัวหรือไม่ตื่นเต้นนะคะคำต่อไปค่ะ cancer cancer แปลว่ามะเร็งนะคะ แปลว่าอะไรในภาษาอังกฤษ a serious disease that is caused when cells in the body grow in a way that is uncontrolled and not normal นะคะ serious disease ก็คือโรคร้ายแรงนะคะที่เกิดขึ้นจากเซลล์นะคะ ในร่างกายมันเจริญเติบโต ผิดปกติแล้วก็ไม่สามารถควบคุมได้นะคะคำต่อไปค่ะ charity charity แปลว่าการกุศลนะคะ charity แปลว่าการกุศลนะคะ An official organization that gives money, food or help อะไรอีกอ่า to people who need it or money, food or help that is given to people who need it พูดถึงองค์กรที่นะคะ ให้เงินคนที่ไม่มีนั่นเองนะคะ ต่อไป clever ขีดเส้นใต้ค่ะ clever เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าฉลาดนะคะ clever แปลว่าฉลาด คำต่อไปค่ะ climb climb คำนี้ออก L นะคะ อ่านเป็น climb เสียงยาวนิดนึง แปลว่าปีนนะคะ climb แปลว่าปีน เป็นกริยา คำต่อไปค่ะ confident confident แปลว่านะคะ มั่นใจในตัวเองนะคะ ถ้าเป็นคำนามจะเปลี่ยนตัว t แล้วก็เป็นเปลี่ยนเป็น ce กลายเป็น confidence confidence อันนี้จะเป็นคำนามแปลว่าความมั่นใจในตัวเองนะคะ คำต่อไปค่ะ difficult difficult เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่า ยากค่ะ นี่เห็นไหมคะ not easy แปลว่าไม่ง่ายเลย คำต่อไป dream dream แปลว่าความฝันนะคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เป็นหนังสือของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะคะ เขียนได้ดีมาก ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ท่านเป็นนักเคลื่อนไหวแอฟริกันอเมริกันนะคะ เขียนหนังสือชื่อว่า I have a dream นะคะ ลองไปหาอ่านดูนะคะ dream แปลว่าความฝันนะคะ ต่อไปค่ะ former former แปลว่าก่อนนะคะ เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่า happening, existing or true in the past but not now อ่า former แปลว่าก่อน คือมันเกิดขึ้นก่อนนะคะ มันผ่านมาแล้วนะคะ มันผ่านมาแล้วในอดีตนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ ต่อไป friendly ดอกจันค่ะ ออกข้อสอบบ่อย friendly เป็นคำคุณศัพท์ที่มีความพิเศษ เพราะลงท้ายด้วย ly นะจ๊ะ friendly แปลว่าเป็นมิตร ต่อไป incredible incredible แปลว่า น่าประหลาดใจนะคะ incredible แปลว่าน่าประหลาดใจหรือเหลือเชื่อนะคะ incredible คือ very good or large exciting มันจะมีหลายความหมายนะคะ แปลว่า ยอดเยี่ยมก็ได้นะ incredible นะ ยอดเยี่ยมก็ได้นะ น่าประหลาดใจก็ได้นะ อ่า แปลว่ามากมายก็ได้นะ เห็นไหมความหมายของ incredible นะคะ น่าเหลือเชื่อนั่นเองนะคะ เอาง่ายๆ คืออะไรที่เป็นน่าเหลือเชื่อเนี่ย มันเป็นทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ร้ายในตัวมันนะ น่าเหลือเชื่อนะคะอ่าต่อไปค่ะ inspire inspire แปลว่า สร้างแรงบันดาลใจนะคะ to make someone feel that you want to do something and can do it สร้างแรงบันดาลใจ มันจะมีคำที่เราคงเห็นบ่อยๆ คำนี้ Inspiration คำนี้เป็นคำนามแปลว่า แรงบันดาลใจ ต่อไปค่ะ intelligent intelligent แปลว่า ฉลาด มีไหวพริบ มีปัญญา ต่อไปค่ะ kind kind คำนี้สังเกตให้ดีนะ มันเป็นคำคุณศัพท์นะ ถ้าคำว่า kind คุณศัพท์จะแปลว่าใจดีนะคะนิสิต คำต่อไป จะขี้เกียจไม่ได้แล้วนะ จะสอบแล้ว lazy lazy เป็นคำคุณศัพท์ lazy ขี้เกียจ ต่อไปค่ะ leader leader แปลว่าผู้นำ เป็นคำนามนะคะ คำต่อไป miner miner แปลว่าคนทำเหมืองแร่ หรือคนขุดเจาะเหมืองแร่ เราเรียกว่า miner คำต่อไป note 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 ก็คือบันทึกย่อหรือคนก็ใช้ทับศัพท์นะคะ ใช้คำว่า note เลยก็ได้ ต่อไป operation แปลว่าการผ่าตัดนะคะคำต่อไปเมื่อมี operation ก็มี patient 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 เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นคำคุณศัพท์นะ จะแปลว่าอดทนนะคะ แต่ถ้าเป็นคำนาม เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ มันจะแปลว่าคนไข้หรือคนป่วยนะคะ ออกเสียงเดียวกันเลย patient อาจารย์ชอบจำว่าคนไข้คนป่วยต้องอดทน อาจารย์ชอบจำแบบนี้จะได้ไม่สับสนนะคะในการใช้งาน ต่อไป refuge แปลว่า การหลบภัย อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ชัดก่อน พอดีเวลาไลฟ์มันจะเขียนไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือเท่าไหร่ การหลบภัยนะคะ การหลบภัย ต่อไปค่ะ reliable reliable แปลว่าที่น่าเชื่อถือนะคะ reliable แปลว่าที่น่าเชื่อถือได้ ต่อไป remove remove แปลว่าเคลื่อนย้าย หรือว่ากำจัดก็ได้นะคะ เคลื่อนย้าย หรือกำจัดค่ะ คำต่อไปค่ะ rescue rescue คงเคยได้ยินคำนี้หลังรถกู้ภัยนะคะ แปลว่ากู้ภัยหรือช่วยเหลือกู้ภัยนั่นเอง คำต่อไป selfish selfish คำนี้เห็นแก่ตัวนะคะคำว่า selfish ไม่ได้แปลว่าขายปลานะคะ selfish แปลว่าเห็นแก่ตัว คำต่อไปค่ะ sensible sensible แปลว่ามีเหตุมีผลนะคะ มีเหตุมีผล คำต่อไป shy shy เป็นคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่าอาย คำต่อไป stupid stupid เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าโง่นะคะ Silly or not intelligent โง่หรือว่าไม่ฉลาดนั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ talent talent แปลว่าพรสวรรค์นะคะ talent แปลว่าพรสวรรค์ อันนี้เป็นคำนามนะ แต่ถ้าเป็นคุณศัพท์เติม ed ลงไปเป็น talented talented แปลว่าที่มีพรสวรรค์ เราก็เติมคำว่าที่มีลงไปนะคะ แปลว่าที่มีพรสวรรค์ คำต่อไป train train แปลว่า ฝึกฝน ฝึกฝน ถ้าเราเจออาชีพนี้ trainer ก็คือคนที่ทำหน้าที่ฝึก และคำสุดท้ายของบทนี้คือคำว่า trap trap แปลว่าติดกับนะคะ trap แปลว่าติดกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มาดูกันเลยสำหรับในส่วนของเติมคำศัพท์ลงไปในช่องว่างนะคะ แน่นอนเป็นคำศัพท์ที่เราเจอไปแล้วนะคะคำแรกเลย An organization give money and food คำตอบคือ a charity นะคะ องค์กรที่ให้เงินและอาหารเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่เขาต้องการหรือมีความจำเป็น ข้อที่สองเลยค่ะ We use the word former to describe something that was in the past. เขาใช้คำว่า former เนี่ยเพื่ออธิบายบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ข้อที่ สาม You train when you practice a sport or exercise to prepare for competition. คุณฝึกฝนนะ หรือคุณฝึกซ้อมนะ ฝึกฝนหรือฝึกซ้อม เมื่อคุณนั้นต้องการที่จะเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายในการเตรียมตัวไปแข่งขัน ต่อไปข้อ สี่ A dream นะคะ A dream is something that you really want to happen in the future. ความฝันเป็นสิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นจริงในอนาคตนั่นเองค่ะ You achieve something when you manage to do something difficult. คุณจะประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณจัดการบางสิ่งบางอย่างที่มันยากได้นะคะ นี่คือความหมายของคำว่าสำเร็จนั่นเอง ความหมายตรงกับคำว่า succeed คราวนี้ค่ะ เป็นเรื่องคุณศัพท์ คุณศัพท์ต่อไปนี้จะอยู่ในความหมายบวกหรือลบดีคะ คุณศัพท์ต่อไปนี้จะเป็นความหมายบวกหรือลบดีนะ อันแรกเลยคำว่า reliable reliable แปลว่าไว้ใจได้นะคะ เป็นเครื่องหมายบวกเลยตรงนี้นะ confident confident แปลว่ามั่นใจในตัวเองเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไป lazy lazy ขี้เกียจเครื่องหมายลบนะคะ เป็น negative นะคะ
Honest, honest.
ซื่อสัตย์เป็น positive เป็นบวกนะคะ calm calm สงบนะคะ เป็น positive เป็นบวกค่ะ ต่อไป talented talented มีไหวพริบปฏิภาณหรือมีพรสวรรค์นะคะ เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ หรือ positive kind kind ใจดีนะคะ เป็น positive นะคะ shy shy ขี้อายนะคะ เป็น negative นะคะ intelligent intelligent แปลว่าฉลาดหรือมีไหวพริบนะคะ เป็นบวกนะ หรือเป็น positive patient patient เป็น positive เป็นบวกนะคะ stupid stupid แปลว่าโง่นะคะ เป็น negative นะคะ clever clever แปลว่าฉลาดนะคะ เป็น positive นะ difficult difficult แปลว่ายากนะคะ เป็น negative นะคะ sensible sensible มีเหตุผลนะคะ เป็น positive selfish selfish เป็น negative ค่ะ แปลว่าเห็นแก่ตัว และคำสุดท้าย friendly friendly เป็นบวกนะคะ แปลว่าเป็นมิตรนั่นเอง คราวนี้เราเอามาเติมคำลงไปในช่องว่างบ้าง ว่าจะเติมคำไหนดี คำแรกนะคะ Luca is
An honest person.
He always tells the truth ข้อสอบก็มักจะให้ประโยคหลังมานะคะ ว่าเขานั้นพูดจริงเสมอ ดังนั้นคำตอบก็คือ
Honest.
ที่แปลว่าซื่อสัตย์นั่นเอง อันนี้เขาให้อะไรมา She is very relaxed and doesn't get worried or angry. But my teacher is calm แปลว่านะคะตัวของคุณครูของฉันนั้นสงบนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ สาม ค่ะ She always chats to students in other classes. She's so friendly. เออหล่อนนั้นนะคะจะพูดคุยกับนักเรียนในห้องต่างๆนะคะ She's so friendly หล่อนเป็นมิตรมากๆเลยนะคะ พูดกับทุกๆคนนะคะ She doesn't talk very much. She's quite shy. หล่อนไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะคะ หล่อนนั้นเป็นคนขี้อายนะคะ ต่อไปค่ะ Ahmed hasn't done anything all day. He's so lazy. อาเมดไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ตลอดทั้งวันนี้นะคะ เขาขี้เกียจมากๆเลยนะคะ lazy ขี้เกียจนั่นเอง James is very
Reliable.
He always comes to work on time and does his job. เจมส์นั้นเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะ เพราะเขามาทำงานเนี่ยตรงเวลามากๆแล้วก็นะคะทำงานของตนเองไปนะคะ Ishmael is practical and doesn't do anything stupid. He is very sensible. Ishmael นั้นเป็นคนที่นะคะ ง่ายๆนะคะ practical นะคะเเป็นนักปฏิบัติ practical นักปฏิบัตินะคะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรโง่ๆนะคะ เขานั้นน่ะเป็นคนมีเหตุมีผล sensible ข้อ แปด ค่ะ He is a very talented driver. He wins every race easily. เขาเป็นนักขับรถที่มีพรสวรรค์มากๆเลย เขาชนะทุกการแข่งขัน เวลาออกข้อสอบเติมคำมักจะมีสิ่งที่เป็น clue C L U E นะ clue ก็คือมีร่องรอย ให้เราเดาได้ เช่น ในประโยคที่ สอง แบบนี้ให้มาเต็ม แล้วช่องว่างมันเติมอะไร แบบนี้เป็นต้น